คุณเคยรู้สึกยุ่งยากในการเบิกเงินค่าสินไหมหรือไม่ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น เมื่อนำส่งเอกสารมาแล้ว เอกสารตกหล่นบ้าง ส่งไม่ครบบ้าง หรืออยากสอบถามความคืบหน้าต่างๆ ก็อาจต้องรอสายนาน แต่ในวันนี้การเบิกเงินค่าสินไหมจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เมื่อคุณสำรองจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล กรณีผู้ป่วยนอก คุณสามารถยื่นเคลมออนไลน์ได้ด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงแค่เตรียม สี่ เอกสาร และส่งผ่านแอปพลิเคชัน Emma by แอกซ่า ด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เลือกกรมธรรม์ที่ต้องการเคลม สอง คลิกที่ไอคอนส่งคำขอเรียกร้องสินไหม สาม ระบุรายละเอียดและอัปโหลดเอกสารดังต่อไปนี้ หน้าสมุดบัญชีธนาคารผู้เอาประกัน ใบเสร็จรับเงิน ใบรายละเอียดค่าใช้จ่าย ใบรับรองแพทย์ สี่ กดส่งคำขอ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย และคุณสามารถตามตรวจสอบสถานะการเคลมได้ตลอดเวลา และเมื่อทางบริษัททำการอนุมัติเงินค่าสินไหม เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของคุณต่อไป สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย Emma by แอคซ่า จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ความห่วงใยใกล้ๆคุณ โหลดเลยที่ App Store หรือ Google Play